วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกัดนะ กัดอีกนะครับ รอบนี้วิ่งเข้าหาตัว ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Alone Fishing วันนี้ก็เราก็ออกหมายกันอีกครั้งนึงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ แลกเว้นไว้นะครับ ก็เลยต้องใช้หนี้เขา วันนี้ก็มีโอกาสได้ออก เดี๋ยววันนี้จะตกปลาชะโดล้วนนะครับ ไม่ได้แวะหมายปลาช่อน เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วันนี้เราจะได้ชะโดไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหช่อนใหญ่เลยนะครับ คิดว่าชะโดตกใจหมดเลย นี่ครับช่อนใหญ่ หืม ใหญ่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นแม่คอกเมื่อกี้นี้ จะปล่อยนะครับตัวนี้ อ้าวเดี๋ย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 วค่อยไปสิ รีบไปไหนเนี่ย แหม จะไม่ให้เก๊กหน้ากล้องเลยไง นี่ครับปล่อยนะครับช่อนใหญ่ ปล่อยไปเลี้ยงลูกนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นแม่คอกเมื่อกี้มันเห็น ลูกคอกขึ้นอยู่นะ ไป ครับ เฮ้ย โอ้โหสายย้อนอีกแล้ว โอ้โห รอบนี้ส่งหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ สายย่อนอีกแล้ว ยังมีขึ้นจิบนะครับเดี๋ยวลองดูไหมจะกินต่อไหม วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกัดนะ กัดอีกนะครับ รอบนี้ กัดอีกนะครับ รอบนี้วิ่งเข้าหาตัว วิ่งเข้าหาตัว วิ่งเข้าหาตัว เรียบร้อยนะครับ โอ้สำเร็จ ตามล่าชะโดวันนี้กัดเยอะมากนะครับ กว่าจะได้ตัวโอ้โห ทำเอาเหนื่อยเลย นี่มันเป็นคันปลาช่อนนะครับตามล่าชะโดวิทยากมากเลยคันมันอ่อนนะครับวิทไม่เคยตึงมือเลย โอ้ย นี่ชะโดเราวันนี้ ปากฉีกนะครับไม่ปล่อยนะครับไม่ปากฉีกแล้ว เดี๋ยวเก็บไปทำอาหารนะครับ มันใกล้จะมืดแล้วนะครับก็เลยลองแวะตีเรื่อยๆไปมัวแช่ กับบ่อตัวใหญ่เมื่อกี้ตั้งนานนะครับไม่กัด ไป ก่อนมืดนะครับเดี๋ยวเราแวะลองแวะตี ข้างทางอีกทีผ่านมา สวยเหลือเกินนะครับ มีกัดนะ โอ้โห ไม่โดนไม้เดียวเลยนะไม้เดียวกัดเลย เมื่อกี้เหมือนมันกัดโดนนะ โอ้แต่ไม่ติดอะ โอ้โหเสียดายจังเลยอะ แต่ลองดูใหม่ กัดอีกครับ โอ้โห กัดซ้ำสองรอบครับพี่ไม่ติดสักรอบ โอ้โห มาเล่นผมแล้วครับ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวลองดูอีกรอบครับ ถ้าสามรอบดีสุดยอดแล้วนะครับปลา โอ้โห ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว มาเย็นไปหรือเปล่า ไม้เดียวก็กินไม้ที่สองก็กินนะครับไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า กัดอีกแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะไม่พลาดเรียบร้อยครับผม เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ปลาผีสิงหรือเปล่าครับเนี่ย ปลาผีสิงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ย สามรอบนะฮะ อยู่สักรอบ โอ้โหเสียดายครับ มีโอกาสถึงสามรอบนะฮะ คันผมมันอ่อนด้วยนะวิไม่เคยตึงมือสักรอบเลยอะ ไม่เป็นไรครับอ่อนเองอย่าไปโทษอุปกรณ์ครับ โอ้โห รอบนี้ไม่เอาเลยครับ แสดงว่าระแวงไปแล้วครับโดนไปสามรอบอะ อ้าวไม่เอานะต้นไม้อะไม่เอานะ เรียบร้อยครับ ทางหลุด นี่ขนาดส่งด้วยนะครับ ถ้าไม่ส่งคงจะไม่มีสิทธิ์ ตีรอบโอกาสตีรอบเราไม่พลาดจะไม่พลาดอีกพลาดอีกแล้วครับผม สี่รอบ หลุดจริงๆครับตอนนี้ สี่รอบเลยอะ แต่ผมก็ยังเอาไม่ได้ ไม่มีความสามารถเลยครับ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เราไปลองเปิดเปิดเบ็ดเลยนะครับ น่าจะมืดแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหม อ้าว มันจะเอาให้ได้ครับ มันจะเอาให้ได้ผมก็เอาให้ได้ทั้งนั้นอ่ะ รอบที่ห้านะรอบที่ห้ากัดไม่โดน ปลาไม่ติดนะติดแต่ไม้ รอบนี้อยู่แล้วครับ รอบนี้อยู่แล้ว อยู่แล้วครับรอบนี้ เข้าต่อนะครับ โห เข้าต่อครับไม่รู้จะเอายังไงเลยนี้ โอ้โหหลุด อือหือ นี่มีตัวจิบครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อือหือหลุดนะครับ โอ้โหไม้เดียวเอาเลยขึ้นจิบนะครับ อือหือ เสียดาย อื้อหือ เล่นกัดแบบนี้ตกใจหมดเลยนะฮะวิทงัดเกิดเข้าหน้าเลยอะ อื้อหือ กัดไม่อยู่นะครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห หลุดนะครับสายย่อนวิ่งเข้าหาตัวเมื่อกี้นี้ โอ้โห อื้อหือ